สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ มาแปลกแหวกแนวนะครับ เอาโชคเอาลาภมาฝากพี่น้องนะครับผม ใกล้มื้อมันแล้วนะครับ พอดีกะมาขายของนี่นะครับ อยู่ตลาด ตลาดนัดนะครับ ลูกค้าประจำเพิ่นได้ตัวดีมาฝากนะครับผม ถ้ำจำปาภูลังกานะครับ หวยจากถ้ำจำปาภูลังกานะครับผม นี่เด้อพี่น้อง ชัดแน่บ่ชัดแน่อย่าว่ากันนะครับ ตรงๆ เลยนะครับผม สิโชคสิหมานจังใดกะ อันนี้อยู่แผ่นข้างหลังนะครับ อันนี้ข้างหลัง สิโชคบ่หมานบ่นะครับ กะอยู่ที่ดวงไผดวงมันนะครับ อันนี้เป็นลูกค้าเพิ่นเอามาให้นะครับผม ให้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เห็นหุงบ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปหม่องไฟแจ้งๆ เนาะ แจ้งโพดบ่ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ตลาดอยู่นะครับ ก็ได้มากะสดๆ ร้อนๆ เลยนะครับ ได้มากะถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ตอนถ่ายนี่ก็เป็นวันที่ 30 นะครับ ยามมื้อแลงนะครับ ก็จะลงคลิป น่าจะเป็นตอนเช้านะครับ วันที่ 31 นะครับผม ลองเบิ่งนะครับพี่น้องนะครับ ที่ติดตามทางช่องแคทมิวโฟโต้คลับนะครับผม กับบ่มีหยังหลายนะครับ คลิปนี้นะครับ พ้อกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ